Honda City GM5 แต่งทั้งทีขอจัดชุดเต็มเลยทีเดียวนะครับ กับสเต็ปล้อยางโช้คสตรัทเบรกแต่งครบเซตนะครับ เลือกใส่เป็นอะไรบ้างไปดูที่ตัวล้อกันก่อนนะครับ ล้อแม็กชั่วโมงนี้ฮิตที่สุดก็เป็น TC 105X นะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นล้อเบา flow forming นะครับ ก็เลยเลือกเป็นค่ายของ AOW นะครับ ยางลูกค้าอยากได้เป็นตัว Kinto Forza ที่มีลายสวยแก้มสวยนะครับ เป็นยางสปอร์ต ตรงนี้ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โช้คสตรัทลูกค้าอยากได้ความนุ่มนวลในการใช้งาน อยากจะทรงได้สวยนะครับ แล้วก็ขับเร็วมีความนิ่งหนึบกระชับเกาะถนนดีขึ้นจบเป็น Profender drift นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับของมันต้องมีนะครับก็คือเบรกสีเขียวมะนาวนะครับชั่วโมงนี้ค่อนข้างยอดฮิตนะครับใส่แล้วแก้ปัญหาล้อหน้ามาดูโล่งๆนะครับในส่วนhub link ปลอกกันสั่นจุ๊บลมเราแถมให้ครบทั้ง4ล้อนะครับขั้นตอนแรกทำการ wrap กันรอยนะครับก่อนทำงานติดตั้ง จากนั้นนะครับทำการเตรียมพื้นผิวดุมนะครับทั้ง4ล้อก่อนทำการใส่ล้อแล้วก็ใส่เบรกนะครับทำการใส่ถ่วงยางไร้ริ้วรอยให้ครบทั้ง4ล้อแล้วก็ทำการถ่วงให้ครบทั้ง4ล้อด้วยเช่นกันนะครับในงานติดตั้งโช้คนะครับเราจะใช้ประแจปอน recheck น็อตให้ทุกจุดเพื่อให้เกลียวน็อตไม่ยืดไม่เสียหายนะครับอันนี้จะเป็นโช้คด้านหน้านะครับก็จะเป็นโช้ค Profender drift Series นะครับเน้นความนุ่มนวลเก็บรอยต่อดีนะครับกระชับในการใช้ความเร็วดีกว่าโช้คเดิม ด้านหลังก็จะมีโช้คกับสปริงมาให้ครบเซตนะครับติดตั้งปรับระยะ stroke ให้ตรงกับสไตล์การใช้งาน เสร็จแล้วทำการติดตั้งชุดเบรกใส่จานหยอด Loctite นะครับแล้วก็นำคาลิปเปอร์ใส่เข้าไป recheck น็อตด้วยประแจปอนทุกจุดนะครับเพื่อให้เกลียวน็อตไม่ยืดไม่เสียหายนะครับในงานติดตั้งเบรกพร้อมไล่ระบบของน้ำมันให้เรียบร้อยครบทั้ง4ล้อนะครับเบรกรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น AP 7600นะครับจับคู่กับขนาดจาน 285 มิลลิเมตรเป็นลายจานลาย AL นะครับเป็นต้นฉบับของลาย AP นะครับติดตั้งครบเซตไล่น้ำมันให้ครบจบ เสร็จแล้วทำการยกล้อใส่ทำการ recheck น็อตล้อด้วยประแจปอนแล้วก็ใช้ผ้ากันรอยอีกทีก่อนส่งงานทุกครั้งนะครับเสร็จแล้วจะหล่อแค่ไหนตามไปดูกันนะครับ Honda City GM5 สีขาวนะครับพอใส่ล้อลาย TC 105X เข้าไปนะครับเป็นสี EJ Titan ค่อนข้างที่จะดูลงตัว clean clean สวยงามนะครับตัดด้วยเบรกสีเขียวมะนาวนะครับทำให้ดูโดดเด่นชัดมาแต่ไกลนะครับเป็น AP 7600นะครับรัดคู่กับยางตัว Kinto Forza ที่มีลายดอกยางสวยแก้มสวยจัดทรงจัด fitment ดูสปอร์ตดูซิ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็สเปคล้อ 15 กว้าง 7 off 35 ใน City GM5 จะพอดีซุ้มพอดีนะครับสวยงามอย่างลงตัวไม่ยืดไม่หุบเกินไปนะครับผมพาลูกค้าไป test drive พร้อมตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยก่อนส่งงานนะครับเสร็จแล้วบอกวิธีการปรับหนืดของตัวโช้คนะครับเพื่อที่ลูกค้าจะได้ปรับเบอร์ตามการใช้งานได้นะครับก็ไว้เป็นแนวทางแล้วกันสำหรับ Honda City GM5 สีขาวล้อ TC 105X ตัดด้วยเบรกสีเขียวนะครับผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ